เน็ตฝากด้วยนะครับ ออมเพียง by Chisanu
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide.
สวัสดีครับ ผมเนชนาทิพย์ครับ ตอนนี้ก็ค้าขายครับ แล้วก็รับงานถ่ายแบบบ้าง
All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make up.
รู้จักเพราะว่าพี่ๆที่ฟิตเนสเขาแนะนำมาครับ กินออมเพียงไปแล้วก็รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ คือตื่นแล้วก็ตื่นมาก็แบบไม่อ่อนเพลียอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สดชื่นครับ มันดีต่อสุขภาพอะครับ มันได้รับพวกวิตามินซี วิตามินอีอย่างเงี้ยครับ มันก็มีสารอาหารอย่างอื่นอีกเยอะ ผิวพรรณนะมันดีด้วยครับ มันกระจ่างใส มันแบบมันไม่แห้งอย่างเงี้ยครับ ปกติเป็นคนออกกำลังกายบ่อยแล้วครับ ก็ห้าวันนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเลยครับ ผมอยากให้ลองเปิดใจลองลองดื่มดูครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีครับอันเนี้ย ออมเพียงดื่มง่ายอร่อย ดีต่อสุขภาพครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออมเพียงซีบัคทอน สารสกัดจากผลไม้มหัศจรรย์ซีบัคทอนจากประเทศฝรั่งเศส อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินรวม อนุมูลอิสระ พรีไบโอติก และกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ดีต่อเซลล์ในร่างกาย ดีต่อการมองเห็น ดีต่อสุขภาพหัวใจ ดีต่อผิวพรรณ และดีต่อการไหลเวียนของโลหิต
ฝากด้วยนะครับ ออมเพียง by Chisanu ของอาจารย์โน้ตครับ หาซื้อได้ที่แฟนเพจแบรนด์ Chisanu นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปทานกันนะครับ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.